Dah. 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 Oi. Nak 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 Tak ada, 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 mana ada, tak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 ada, tak ada, tak tak ada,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  tak tak ada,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  tak

ฮลิมาคนอดอเบไม่กอดนอดจอกตะเลกสูงออกาะดรอเบไม่กอนี่มันีนด้อใจนันอกนหนฮนี่ตะแวะุเต้เบจริงกะกัดน่ะนดอลิมาปูโง่อนอดรอปกอปานันออกนนก็ดูเกลียิงพี่ออก็ดออตละกินตดอวายะปอด็กกบมาจากนนอกันนไม่ตุโกลาลูกงานนอนน่ะเอ๊งานนอนเด็กานอเดอกานออืานอเด Berana selalu Mak pun tak wui gepa diku tanah pun tak tak wui angin berbeda ni laku ku Deda deda Jadi tok beda Mulut pucah kalau tak lay jadi beda Bagai kerah Itu kena ada Tak lay buat kalau dia tak ada benar Yang pertama itu bawa putih Yang kedua lipat merah kena ada อย่ง,อง,ง,ง,องที่สามกุนงจาเมงลเกิดเมเดียปงอจโตเลสติยาบังบงับงเนี่ยบังอีกคลอดนั้นบังมาบอกด้าดายนะจังเป็นวีด้อเองแต่ว่าต้องมีนะสิ่งเหล่านี้ต้องมีกะเทียมบงังพุงชูที่อะไรบังเออเครื่องสุปนั้นต้องมีเลยบังเออร์ทำแกงยีร้อยนี่